คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ uVoice AI แปลงข้อความเป็นเสียงพูดได้ง่ายๆนะครับ ปรับแต่งได้หลากหลาย มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ เสียงด้วยกันนะครับ
ทุกที ทุกเวลา แค่เปิดช่องมา จะพบความสุขมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ uVoice AI แปลงข้อความเป็นเสียงพูดได้ง่ายๆนะครับ ปรับแต่งได้หลากหลาย มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ เสียงด้วยกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะได้ตัวช่วยในการให้เสียงหรือ ต้องการอยากจะได้เสียงเนี่ยเอาไปทำสื่อ ทำคลิปต่างๆ โดยที่ไม่ต้องการใช้เสียงของตนเองก็มาลองใช้ uVoice กันดูนะครับ ว่าจะมีวิธีการอย่างไรทำได้จริงไหม ห้าสิบ เสียงเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับการแนะนำ uVoice AI แปลงข้อความให้เป็นเสียงพูดง่ายๆถึง ห้าสิบ ภาษา ห้าสิบ เสียงกันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้เราก็พิมพ์ว่า uVoice นะครับนี่นะครับ uVoice U V O I C E ตัวนี้นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ไอคอนก็จะเป็นประมาณไมค์มีสีตรงนี้นะครับไมค์หน้าตาเป็นนี้นะครับ เลือกอันแรกเลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยต้อนรับเราอย่างนี้นะครับ มีแปลงข้อความเป็นเสียงพูดด้วย เอ ไอ นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็คลิกเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ นี่ ปรับให้เป็นภาษาไทยตรงนี้นะครับ นี่มันมีหลายภาษาให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกเป็นภาษาไทยก็จะได้เป็นภาษาไทยเลยนะครับมา นี่นะครับ หน้าตาของเว็บไซต์ uVoice AI ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดู เมนูต่างๆของเราของเขาบ้างนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติเด่นๆ ก็มีความรวดเร็วในการแปลงภาษาพูดได้ไม่กี่วินาทีนะครับ แล้วก็มีเสียงที่หลากหลายนะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งได้ อันนี้มี สาม คุณสมบัตินะครับ ตัวอย่างเสียงก็ดังในตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยนะครับนี่ นะครับ ก็จะมีทับทิมทับทิมล่าเริงทับทิมเล่าเรื่องทับทิมสบายสบายอย่างเงี้ยครับมีนงรักมีประสิทธิ์มีแก้วตามีอาทิตย์มีอันดา มีพายุนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนราคานะครับ ถ้าเป็นแพ็กเกจฟรีเนี่ยนะครับ มาดูของฟรีก่อนนะครับ ก็จะได้ แปดร้อย เครดิตนะครับ เข้าถึงได้ทุกฟีเจอร์นะครับ ประมาณฟรีนะครับถ้าฟรีนี้ใช้ในเชิงพาณิชย์ไม่ได้นะครับแบบฟรีเนี่ยถ้าเกิด สนใจนะครับใช้แล้วนะครับถูกใจก็ ก็จะมีแบบที่เป็น ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ก็ราคาที่เจ็ดสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับอ่าเจ็ดสิบเก้าบาท ถูกสุดนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยนะครับแล้วก็ มีสามร้อยห้าสิบเก้ามีห้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วแต่เราจะชอบแล้วนะครับนะประมาณนี้นะครับ นะ ก็ประมาณนี้นี่คือหน้าเบื้องต้นของ uVoice นะครับ uVoice AI นะครับ อ่าต่อมานะครับถ้าเราต้องการอยากจะ ใช้งานนะครับลองเริ่มต้นใช้งานฟรีแล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับนี่ติ๊กตรงนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้พอติ๊กเริ่มต้นใช้งานฟรีนะครับก็จะเหมือนกับอ่าล็อกอินเข้าใช้งานตรงนี้แหละครับนี่เรายังไม่มี username เราก็สามารถติ๊กล็อกอินได้นะครับ อ่าก็ล็อกอินเข้าไปนะครับนี่ก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับ อ่าการล็อกอินเข้าใช้งานนะครับหรือการสมัครเข้าใช้งานเนี่ยนะครับสามารถทำได้ อ่าสามวิธีนะครับก็คือใช้อีเมลทั่วไปของเรานะครับหรือจะ sign in ด้วย ไลน์ นะครับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับอ่า หรือจะเป็น Google นะครับเราก็เอาง่ายสุดเราก็ใช้ Google ก็คลิกเลยนะครับจากนั้นเราก็เลือกอ่า อีเมลที่เราชอบนะครับอีเมลที่เราใช้อยู่ประจำนะครับเราก็เลือกเลยนะครับสมมุติผมเลือกอันนี้นะครับก็กดดำเนินการต่อ นะครับ นี่เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถ เข้าสู่หน้าใช้งานของ uVoice แล้วนะครับ เดี๋ยวก็แปลเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ เขาบอกว่าโครงการของเราอยู่ตรงนี้นะครับเสียงที่คุณสร้างขึ้นจะถูกเก็บไว้เป็นเวลาหกสิบวันหาก ต้องการใช้เสียงอีกครั้งนะครับก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับทีนี้ เวลาจะเข้าไปใช้งานนะครับเราก็ติ๊กที่โครงการใหม่ก็ได้นะครับหรือ ติ๊กที่เขา ทาง uVoice เนี่ยได้สร้างไว้ให้นะครับเช่นสวัสดีตรงนี้ก็ได้นะครับสมมติว่าผมจะ สร้างโครงการใหม่นะครับก็ติ๊กที่ตรงนี้เลยนะครับก็คลิกเลยจากนั้นเขาก็จะให้เราพิมพ์ โครงการนะครับหรือชื่อโครงการเข้าไปนะครับสมมติผมใช้คำว่าทดลองอ่านะครับผมใช้คำว่าทดลองศูนย์หนึ่งนะครับจากนั้นก็กดสร้างเลยนะครับนี่ อ่าจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าการทำงานของอ่า uVoice แล้วนะครับอ่าสังเกตที่ด้านขวามือนะครับก็จะมีรูปของเรานะครับแล้วก็มีเครดิตอยู่ที่แปดร้อยเครดิตให้ทดลองใช้งานกันนะครับ อ่าทีนี้ตรงชื่ออ่าโปรเจกต์นะครับก็จะมีอ่าคำว่าทดลองศูนย์หนึ่งถ้าเรายังอ่าอยากจะเปลี่ยนชื่อก็สามารถติ๊กที่ตรงดินสอได้นะครับคลิกเข้าไปก็สามารถพิมพ์ได้นะครับอ่าก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เช่นกันนะครับทีนี้มี อ่าตรงตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อตกลงนะครับเดี๋ยวผมคลิกขวาแปลเป็นไทยก่อนนะครับนี่ นะครับ ในส่วนของข้อตกลงนะครับเขาก็จะมีอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด ข้อนะครับเริ่มตั้งแต่เสียงปกติใช้หนึ่งเครดิตต่อตัวละครนะครับเสียงพรีเมียม ใช้ได้สองเครดิตต่อตัวละครนะครับการปรับคีย์จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มห้าสิบเครดิตนะครับเครดิตจะหมดอายุในสามร้อยหกสิบห้าวันหลังจากที่ซื้อครั้งสุดท้ายนะครับเครดิตจะถูกหักออกทุกครั้ง เมื่อเมื่อใช้สร้างเสียงนั่นเองนะครับคุณสามารถเล่นซ้ำได้ฟรีคุณสามารถดาวน์โหลดใช้ฟรีนะครับและคุณสามารถใช้เครื่องมือลบความเงียบนะครับ ต่างๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อตกลงนะครับถ้าเรารับทราบแล้วเราก็กดรับทราบแล้วปิดนะครับส่วนไอ้สีแดงตรงนี้นะครับถ้าเรารับทราบแล้วเราไม่อยากให้แสดงข้อความนี้อีกเราก็ใช้ปิดตรงนี้นะครับอ่าผมก็รับทราบแล้วปิดตรงนี้แล้วกันนะครับ พอปิดแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาสู่หน้าการใช้งานแล้วนะครับไม่ยากเลยเห็นไหมครับ ทีนี้เราลองมาใช้งานกันดูนะครับอ่า เราเวลาเราจะใช้งานนะครับเราก็เอาเมาส์มาติ๊กนะครับตรงนี้นะครับอ่า ตรงช่องว่างๆด้านบนตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็ลองพิมพ์ข้อความลงไปดูนะครับสมมติผมพิมพ์ข้อความประมาณนี้ลงไปนะครับ อ่าผมก็จะพิมพ์ว่าสวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับนี่ นะครับ ผมก็จะพิมพ์ข้อความนี้ลงไปนะครับจากนั้นเราก็มาลองเลือกเสียงดูนะครับตรงนี้นะครับเลือกเสียงก็คลิกลงมานะครับมันก็จะมีเสียงทับทิมทับทิมล่าเริงตามที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่าผมผมเลือกเสียงของประสิทธิ์นะครับลองฟังเสียงประสิทธิ์จะเป็นอย่างไรนะครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน วัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ และ
อันนี้ก็คือต้นเสียงของประสิทธิ์นะครับทีนี้เราลองอยากได้เสียงประสิทธิ์นี่แหละนะครับเราก็ติ๊กประสิทธิ์เลยนะครับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราลองให้ uVoice นะครับในการเจนลองดูนี่นะครับก็จะมีรูปคล้ายๆดาวสามดวงตรงนี้นะครับมาเป็นสีม่วงตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกเลยนะครับ อ่าก็จะรอสักครู่นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราลองมาฟังเสียงดูนะครับเราก็กดปุ่ม play ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็กดเลย
สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ
นะอันนี้ก็จะเป็นเสียงของประสิทธิ์นะครับเบื้องต้นโดยที่ยังไม่ได้ปรับค่าอะไร ใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับทีนี้เรามาลองดูใส่ลูกเล่นบ้างนะครับลูกเล่นแรกที่จะแนะนำนะครับก็คือในส่วนของการแบ่งคำช่องว่างให้ เอ ไอ นั้นได้อ่านเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับนี่เราก็กดปุ่มนี้นะครับอ่าคลิกเลยนะครับก็จะเป็น อ่ารอสักครู่นะครับอ่าจะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเขาก็จะเว้นไว้ตอนนี้จะแบ่งไปที่ศูนย์นะครับอ่าเราสามารถปรับเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบตรงนี้ได้ สมมุติว่าเราต้องการอยากให้เว้นช่วงสวัสดีครับเราทิ้งช่วงไว้สักพักหนึ่งเราก็สามารถเพิ่มไปนะครับอ่านี่ก็ห้าสิบลองดูนะครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ อันนี้ไม่เว้นนะครับ เราก็ปิดไปได้เห็นไหมครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลาเก้านาฬิกาก็ปิดทิ้งไปไม่เอาเก้านาฬิกานะครับ แล้วก็เพิ่มอีกสักห้าสิบนะ นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับเป็นอ่าร้อยเป็นร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าร้อยเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า อ่าเราสามารถลบทิ้งได้นะครับ ลบทิ้งได้ ถ้าเราไม่ต้องการ เอาสมมุติเอาแค่สักห้าสิบพอนะครับ เวลาดี อ่าลบทิ้งไป อ่าเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศนี่ก็เว้นไว้นะครับ อ่าที่ง่ายๆนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ แล้วเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาก็ เพิ่มเป็นสักห้าสิบแล้วกันนะครับ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลานะกับช่องห้องเรียนครูติ๊ก นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเพิ่มแล้วเนี่ยนะครับ เราลองไปฟังดูว่าจะมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นไหมนะครับ เราก็ กดตรงนี้เลยนะครับ ให้เขาเจนให้ก่อนนะครับ อพอเจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองมาเปิดฟังดูนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาที่ดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ
เห็นไหมครับ ก็จะมีการเว้นช่วงตามที่เราต้องการแล้วเห็นไหมครับทีนี้มาดูลูกเล่นที่สองนะครับลูกเล่นหลังจากที่เราได้ทำการ ขยายช่องว่างแล้วนะครับ ต่อมาทีนี้เราลองมาใช้ฟังก์ชันนี้นะครับก่อนอื่นเรามาเพิ่มแถวใหม่ก่อนนะครับ มาเพิ่มแถวที่สองนะครับ ก็คลิกที่เพิ่มแถวตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาพิมพ์ข้อความใหม่นะครับ สมมติผมจะพิมพ์แค่คำว่า สวัสดีก็พอนะครับ อันนี้ก็เป็นจำนวนคำนะครับจำนวนคำจำนวนตัวอักษรนะครับ เราใช้ไปสิบนะครับ ส่วนนี้ผมใช้ไปหนึ่งร้อยหกสิบหกแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องการอยากให้คำว่าสวัสดีครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยเขาก็จะสวัสดีแบบห้วนๆนะครับ ก็คือสวัสดีครับอย่างเงี้ยลองฟังดูนะครับ ลองเจนดูก่อน
สวัสดีครับ
เป็นอย่างนี้นะครับเห็นนะครับ เขาจะพูดสวัสดีครับอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะให้เขาพูดเหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็มาที่ฟังก์ชันที่เป็นรูปหน้าคนตรงนี้นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับการเว้นวรรคตรงนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นการยกเสียงท้ายคำนะครับ เช่น ใช่ไหม จริงเหรอ เธอใช่หรือเปล่า วันนี้เป็นไงคะ อะไรเงี้ยนะครับ เพื่อเพิ่มให้มันเหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ท้ายเสียงจะได้ไม่ลาก อย่างเช่นสวัสดีครับ เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นสวัสดีครับ อย่างเงี้ยนะครับ อ่า เราต้องการอยากจะเพิ่มงี้เราก็ เอาเมาส์มาคลิกท้ายคำนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม อ่า หน้ากดตรงนี้ครับ ปุ๊บ มันจะมีคำว่า up ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ติ๊กออกนะครับ อ่า ทีนี้เราลองเจนดูเป็นยังไงนะครับ นี่กดเจนเลย ลองมาฟังดูนะครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมครับดีขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเห็นไหมครับเขาก็จะมีการลากเสียงที่ยาวขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของการ เพิ่มท้ายคำให้ดูเหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เวลาเราจะ นำไปใช้งานก็ไม่ยากนะครับใกล้ๆตรงปุ่ม Play ลงมาข้างล่างนี้จะเป็นปุ่มดาวน์โหลดนะครับเราก็คลิกดาวน์โหลดไปใช้งานอย่างเงี้ยคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นเราก็ตั้งชื่อเอาไว้ที่ไหนนะครับ บางคนจะไว้ที่เดสก์ท็อปบางคนจะไว้ที่ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับไฟล์ก็จะเป็นไฟล์เว็บนะครับ ถ้าเราไม่อยากได้ไฟล์เว็บนะครับเราก็มาปรับแต่งตรงนี้นะครับสำหรับ ข้างล่างคุณภาพเสียงตรงนี้นะครับเราก็ปรับเป็น เอ็ม พี สาม ก็ได้นะครับหรือเป็นคุณภาพสูงแบบเว็บก็ได้เป็น เอ็ม พี สาม ก็ได้แล้วแต่เรานะครับสมมติผมเลือกเว็บนะครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์เว็บออกมานะครับคลิกตรงนี้นะครับ นี่เราก็จะเป็นไฟล์นามสกุลเว็บ Audio ไฟล์ขึ้นมาเห็นไหมครับจากนั้นก็กดเซฟเพียงเท่านี้เองเราก็สามารถนำเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ ครับต่อมาทีนี้มาดูเครื่องมือที่สามนะครับก็คือเครื่องมือการปรับเสียงเงียบออกจาก ไฟล์เสียงนั่นเองนะครับไปที่กรรไกรนะครับตรงนี้นะครับคลิกที่กรรไกรตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มว่าจากอยากจะเอาเสียงออกตรงไหนนะครับเราก็สามารถมาเลือกได้นะครับนี่นะครับนี่ ขยายดูได้เห็นไหมครับขยายดูได้ ถ้าเราอยากได้ส่วนตรงเสียงตรงนี้ออกนะครับนี่ตรงนี้ออกเราก็ คลิกตรงนี้นะครับนี่เริ่มตัดเสียงออกตรงนี้นะครับนี่ยิ่ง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 ขยายขึ้นไปยิ่งเห็นชัดเห็นไหมครับ เราต้องการอยากเอาเสียงเงียบตรงนี้ออกนะครับนี่เราก็ติ๊กออก ครับนี่นะครับลากออกมาเงี้ยนะครับ เอาเอาออกก็ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ อ่านี่นะครับจากนั้นเราก็ตัดตรงนี้นะครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับนะครับแล้วก็เริ่มตัดเลยนะครับคลิกปุ่มนี้เป็นไงครับตัดออกแล้วเห็นไหมฮะ อ่าทีนี้เราก็มาลองมาฟังดูนะครับนี่
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาที่ดีที่
เห็นไหมครับ เราก็สามารถตัดออกได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าเมื่อกี้เราไปเพิ่มที่ห้าสิบประมาณนี้เราก็สามารถตัดออกได้นะครับอ่า เสร็จแล้วเราก็สามารถบันทึกตรงนี้ก็ได้นะครับบันทึกทับไฟล์เดิมลงตรงนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะดาวน์โหลดก็คลิกปุ่มนี้นะครับเราก็ไปตั้งค่าได้นะครับ นี่นะครับก็เหมือนกันนะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเราก็ปิดออกไปนะครับเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ อ่าก็จะบอกเครื่องมือเบื้องต้นประมาณนี้นะครับเราสามารถอ่าปรับแต่งและเล่นได้อีกหลากหลายนะครับเดี๋ยวลองมาพอมาศึกษากันดูนะครับลองมาเล่นกันดูอันนี้คือแป้นคีย์ลัดนะครับแป้นคีย์ลัดของ อ่าทางด้าน uVoice นะครับไม่ว่าจะเป็นกด Escape เนี่ยก็คือปิดหน้าต่างนะครับกด Ctrl B คือใส่ การหยุดพักนะครับ Ctrl D ก็คือการดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถใช้คีย์ลัดตรงนี้ก็ได้นะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือให้เราใช้ มากมาย แล้วก็สามารถเข้าใจง่ายเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ เมื่อเราใช้ไปสักระยะนะครับเราเห็นสังเกตเห็นว่าเครดิตเราลดลงเรื่อยๆนะครับ จาก แปดร้อย ก็จะเหลืออยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด แล้วสำหรับผมนะครับ เพราะผมทั้งดาวน์โหลดลองหัดเล่นลองทำอะไรดูเนี่ยครับ ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะได้เสียงที่เป็นอวตารที่เป็นแบบเหมือนมนุษย์จริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ uVoice นะครับ ก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูนะครับ ใช้งานฟรีนะครับ ใช้งานฟรี อ่า ถ้าใช้ถูกใจแล้วเราก็สามารถที่จะ อ่า ซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมได้ดังที่บอกเบื้องต้นนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ อ่า uVoice นะครับ ครับ และนั่นก็เป็นการแนะนำ การใช้งาน uVoice AI นะครับ แปลงข้อความให้เป็นเสียงพูดเป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการ แปลงข้อความให้เป็นเสียงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับการใช้งาน เสียงสังเคราะห์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ uVoice เนี่ยครับ เพราะว่า เขามีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้งานนะครับ แล้วก็มีออปชันต่างๆให้เราเลือกอีกมากมาย แถมใช้งานฟรีด้วยนะครับ อนอกจาก บอทไว้น้อยที่เป็นของคนไทยนะครับ หรือเป็น อนากิสนะครับที่ใช้งานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ uVoice เนี่ยนะครับ มีเสียงให้เลือกถึง ห้าสิบ เสียงเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะใช้งานเสียงสังเคราะห์นะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ทุกเวลา แค่เปิดช่องเรามาจะพบความสุขมากมาย